เป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่วาง
งานครึ่งปีหลังนะครับ
จ้ะ
งานครึ่งปีหลังตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละฮะเน้นโฟกัสที่คอนเสิร์ตกับไมค์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีอาจจะเฉยๆนะอาจจะผันตัวเป็นผู้จัดเล่นละครเองทำละครเองซีรีส์อะไรเงี้ย
ในไทยใช่ไหม
ในไทยครับผมในไทย
ทำไมทำไมถึงอยากเป็นผู้จัด
คือมันมีบทหลายๆหลายๆบทที่ผมอยากจะเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีไม่มีบทแนวนี้เข้ามาสักทีผมก็เลยถ้านั่งรอก็จะค่อนข้างกรอบก็เลยคิดว่าสร้างเองดีกว่า
แสดงว่าอาจจะจัดเองแล้วก็เล่นเองด้วย
จะเล่นเล่นเองจะเล่นเล่นเอง
เอออันนี้เป็นแผนที่อาจจะเป็นจริง
ในปีหน้า
ในปีหน้า
อ่า
ครับรอดูก็ทุกวันนี้จริงๆก็ถ้าว่างๆจากเรื่องคอนเสิร์ตกับไมค์เนี่ยก็คือไปนั่งเขียนบทเขียนอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือจะทำเองทั้งหมดเลย
ไม่เชิงทำเองทั้งหมดฮะก็คือมีทีมแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมจะขึ้น structure เอาไว้ก่อนขึ้นขึ้นโครงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนแล้วก็คือก็จะสร้างทีมขึ้นมาเลย
เป็นแนวไหนคะพี่ไมค์
มีในหัวครับแต่ว่าอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนมีหลายๆเรื่อง
บทไหนที่ไมค์อยากเล่นมากๆแต่แบบจนต้องเขียนบทแล้ว
เฮ้ยไม่บอก
<laughs>
รอดูฮะ
แสดงว่าปีหน้านี่คือจะอยู่ในไทยก่อน
ถามว่าอยู่ในไทยไหมคือจริงๆปีนี้ผมก็บอกว่าผมจะอยู่ในไทยนะแต่ว่าไปไปมาๆคือบินทุกอาทิตย์เลยนี่ยังไม่ได้พักเลย <laughs> บินตลอด
แล้วแล้วอย่างงานที่จีนวางไว้ยังไงบ้าง
งานที่จีนเหรอฮะก็คือจริงๆก็มีบินไปอยู่เรื่อยๆครับผมมีล่าสุดก็บินไปออกรายการมีบินไปออกแบบพวกร่วมงานอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคือตอนนี้คือผมรู้สึกว่าอยากจะอยากจะลองเป็นผู้จัดผมอาจจะแค่เริ่มที่ประเทศไทยก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าแน่นอนว่า main goal ของผมก็คือว่าในอนาคตมันจะต้องไปให้ถึงระดับต่างประเทศด้วยอะไรด้วยไปร่วมงานกับต่างชาติประเทศจีนเอยอะไรเอยพวกนี้ด้วยนะครับ
ล่าสุดเราก็ไปเกาหลีเหมือนกันเนาะมีโปรเจกต์อะไร
เออใช่ครับก็ช่วงหลังๆปีนี้จริงๆก็ไปเกาหลีค่อนข้างบ่อยไปไปแทบทุกเดือนเลยแล้วก็ก็มีแบบว่าไปคุยงานบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมในในในฝั่งของเกาหลีนะฮะก็พอพูดเกาหลีได้นิดเดียวเดียว
อย่างอย่างทำไมเป็นผู้จัดอะไมค์วางมองไว้ไหมครับว่าแบบอยากได้ใครมาร่วมงานเป็นนางเอกหรืออะไรเงี้ยอยากได้ใครมาร่วมงานเป็นพิเศษไหม
ยังไม่ได้มองไว้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าต่อให้มองไว้ก็ขออุบไว้ก่อนอยู่ดีรอเปิดตัวทีเดียวดีกว่ารอแบบดูทีเดียวดีกว่า
ยังงานแสดงจีนยังพักไว้ก่อนหรือว่าไง
ไม่ได้พักนะคือจริงๆถ้ามีบทที่มันโอเคแล้วแบบบทดีๆเข้ามาหรืออะไรเงี้ยผมก็รับไว้ครับผมแต่ว่าคือตอนนี้เอ่ออยากจะโฟกัสที่คอนเสิร์ตกับไมค์แล้วก็อยากจะเขียนบทอันเนี้ยให้มันจบก่อน
แสดงว่าเราโฟกัสที่สองอย่างอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้สองอย่างแล้วอาจจะมีธุรกิจในอนาคตนู่นนี่หลายๆอย่างครับผม
ถามถึงเรื่องก้อยนิดนึงแล้วกัน
อ๋อครับผม
เออ
ได้เห็นข่าว
เป็นไงบ้าง
เห็นข่าวแล้ว
เป็นยังไงบ้างคนแบบจับจับคู่เรา
เออเรามันก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เราเล่นเราเล่น
วุ่นสนั่นโซเชียลเลย
ยืมยืมก้าวมายืมก้าวมา
เก้าเออ
คือจริงๆก็ได้มีโอกาสคุยกับก้อยเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะครับคือจริงๆเราเจอกันครั้งแรกก็คือ ตอนที่ผมไปถ่ายรายการก้อยนัตตี้ดรีมเนาะ แล้วทีนี้มันก็มีกระแสเกิดขึ้นมาซึ่ง เอาจริงๆซีซั่นแรกอ่ะเอ่อ episode แรกผมไม่รู้ตัวเลยผมแค่ไปแล้วก็แบบเป็นตัวเองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วพอพอได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือมีการคุยกันแต่ไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้คุยกันเยอะเลยก็แค่คุยเฉพาะตอนที่แบบพอจบงานแล้วก็ขอบคุณนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบ เอ่อพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีไอ้ที่ไปถ่ายรอบสอง ก็ได้มีการทักกันว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะต้องไปถ่ายรอบสองนะไปกับก๊อฟใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ท้ากันว่า เสื้อคู่ปะล่ะ
เออ
เอออะไรเงี้ย
ใครใครใครเป็นคนคิดก่อนว่าเสื้อคู่ปะล่ะ
อ๋อมันมีที่มาที่ไป
ผมท้าเองครับผมท้าเองผมท้าเอง
อ๋อ
ก็แบบเสื้อคู่กันว่าล่ะอะไรเงี้ย
มันอะไรที่ทำ
เออ
ซึ่งจริงๆผมเพิ่งกลับมาไทยผมก็ไม่รู้ว่าแบบ มันกระแสคือยังไงอะไรคือแบบผมก็คิดว่าไม่มีใครสนใจหรอกมันก็เป็นแค่แบบเราเพื่อนๆพี่น้องกันเล่นขำๆอะไรเงี้ยเนาะ แล้ววันนั้นก็แบบเออปกติเรามีแต่เสื้อสีดำไงเราก็ออกไปซื้อเสื้อแล้วก็อ่ะเอาตัวนี้แล้วกันอะไรเงี้ยแบบเดินหยิบมั่วๆมาเลยอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นก็ใส่เสื้อคู่มาแล้วก็แบบว่าก็ขำๆกันปรากฏว่าพวกนี้ก็บิ้วแซวกันแบบเป็นจริงเป็นจังผมก็แบบ
นั่น
แต่แต่จีบนะ
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
มีโอกาสไหมไมค์ส่วนตัวไมค์เอง
ถามว่ามีโอกาสไหมคือจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหมหมายถึงว่า ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ว่าคือ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่คือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ มีใครหรือดูแลใครเพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆเลยแล้วก็ มีหลายอย่างที่เรายังอยากทำเราต้องทำให้ทันด้วยเหมือนแบบ ตอนนี้เหมือนมีการบ้านที่ต้องทำเนาะเราก็ยังไปโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้เลย
จริงๆแฟนๆลุ้นอ่ะ คิดว่าลุ้นขึ้นไหม
เอ่อถามว่าลุ้นขึ้นไหมเหรอครับ คือเวลาแฟนๆเขาลุ้นมันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าแต่ว่า
อ่า
คือ
มันไม่มีเวลาหรอ
เอ่อ คงยังไม่ใช่คงยังไม่ใช่ใช่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่
แล้วเขาเป็นสเปคเราไหมคะ
ถ้าถามว่าก้อยเองน่ารักไหม
ก้อยน่ารักนะก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยแล้วก็คือแบบเวลาเขาทำงานเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลยใช่
เขาก็ชมไมค์เหมือนกันว่าแบบเออพี่ไมค์ก็น่ารักก็แบบ
เราจะให้เขาด่าผม <laughs> เวลาออกเสียงคงไม่ด่าผมหรอกแม่
ไปจริงๆแล้วเรามีจีบใครบ้างไหม
ไม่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 
ว่างเลย
ใช่ว่างฮะ
โสด
อย่างเวลาทำงานหนักๆเราแบบไม่มีเวลาแบบคิดแบบเหนื่อย
ครับ
เหงา
จังเลยแล้วเหงาอะไรเงี้ย ฟีลนั้นมันมีไหม
คือมันตรงกันข้ามนะ
เออ
จริงๆที่ผมพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาไง
อ๋อ
ผมก็เลยหานู่นนั่นนี่ทำหาธุรกิจทำหา หาอะไรทำเยอะแยะหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้ความเหงาเนี่ยมันไปต่อท้ายแถวแถวคิวท้ายๆเลยอะไรเงี้ย
โสดมานาน โสดมานานขนาดไหน
จำไม่ได้เลย จำไม่ได้เลยจริงๆนึกไม่ออก หลักปีอะหลักหลายปีเลย
ไม่มีมีไม่มีกดไลค์ถูกใจแบบว่าใครแบบ
กดไลค์ถูกใจมันก็เป็นปกติว่า Instagram Social Media ใครไม่กดไลค์ถูกใจใครไม่คอมเมนต์อะไรบ้างก็มีผมก็ไปกดคอมเมนต์เอ่อกดไลค์ก้อย Natty Dream ผมก็กดไลค์ อืม
ยังไม่โดน
แต่ยังไม่มีใครแบบว่าเป็นคนพิเศษที่แบบอยากจะ
มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเป็นคนพิเศษไม่ใช่ว่าไม่โดนแต่เพียงแค่ว่าเรา ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้แบบจริงจริงจังๆเท่าไหร่
เอาให้เคลียร์เรื่องงานก่อน
เคลียร์เรื่องงานก่อน วันหนึ่งที่รู้สึกว่า สภาพจิตใจเราหรือว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลใครสักคนได้เดี๋ยวค่อยลองลอง
อีกยาวเนาะ
ลองเปิดดูก็ได้
อยู่อีกยาวเนาะ
งานแน่นมาก
คงอีกสักพักหนึ่ง
อ่ะไมค์ค่ะอีกอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่โพสต์คู่กับมาริโอคนหล่อตัวเอ็มอ่าคนก็แบบ
อ่ะ
ตัวเอ็ม
แซว
อันนี้ก็เป็นกระแสได้ด้วยเหรอ
ตัวเอ็ม เออหล่อกับหล่อเจอกันไง
คือ เหมือนผมกับโอ้นี่ไม่เคยร่วมงานกันเลยนะอันนี้ก็เป็นงานจริงจังครั้งแรกที่แบบบินไปต่างประเทศด้วยก็เลยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยครับก็ ก็สนุกดีแล้วตอนนั้นคือแบบ เอาจริงๆคิดแคปชั่นไม่ออกแค่คิดแคปชั่นไม่ออกเลยแล้วคือเร่งโพสต์ แล้วตอนนั้นเราต้องไปทำงานต่อแล้วก็แบบ เขาก็เร่งมากดดันเรามาแบบไปได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ กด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 แล้วก็พิมพ์ลงไปเลย
หลายคนก็แซวว่ามันก็จริงๆนั่นแหละคือตัวเอ็มก็หล่อทุกคน
คนที่มากดว่าตัว เอ็ม หน้าตาดีทุกคนเนี่ยก็คือผมเห็นในคอมเมนต์ก็คือตัว เอ็ม เริ่มต้นเหมือนกัน
เรียกว่าถูกใจชาวตัวเอ็มเนาะ
ว่าอ้าวยังไงนะ